Tutorial. Have a look around. Take it all in.
สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน เราอยู่กันที่ Channel ท้าถานะครับ ตอนนี้ผมกำลังเล่นเกม Party Animal อยู่ ซึ่งเป็นตัวเกมที่ยังเป็น Demo อยู่นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเกมแนวไหน แต่ดูคร่าวๆมันจะเป็นแบบเป็นสัตว์ต่อสู้กันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ดูท่าเดิน เกมจะวางขายประมาณสิ้นปีนี้นะครับ ดูข้อมูลจากใน Steam แล้วก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันดู ตอนนี้เขาจะสอนเราว่าทำยังไง Q look left and right with QE อ๋อ มุมกล้องปรับ
Wonderful. Now, try to walk around a bit.
พวกเรา
Move on to the next room when you're ready.
ก็ปกติ ภาพค่อนข้างที่จะยังไม่ค่อย smooth ดีหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่คอมผมกาก อันนี้น่าจะมาส่วนนี้มากกว่านะ <laughs> เพราะเป็นเราอ๋อไปห้องนู้นเหรอ อ๋อประตู
You see that wee thingy that just popped out? That is the stamina bar. You need stamina to run, attack, climb, or carry things around. Better keep good track of it at all times.
จะมีหลอด
Okay, now,
สตามิ น่า
run across the room. Go, go, go.
ว่า จะให้เราวิ่งแบบจำกัดนะครับ ไม่ได้วิ่งได้ตลอดเวลา เดี๋ยวนะ <laughs> คือมันเหมือนจะโดนทุกอย่างเลยเนี่ย วิ่ง and run อ๋อ นี่ไงหลอด
Jump over the gap. A little run-up lets you jump further.
ที่อยู่ ซ้ายมือบน นี่กระโดดใช่ป่ะ Space bar กระโดด ตัวอ่อนมากเลย มีกระดูกไหมเนี่ย อันนี้เป็นพันธุ์น่าจะชิบะใช่ไหม ชิบะอินุ นี่ไงรูปปั้น รูปปั้นเป็นตัวเรา ถึงไหม ไม่ถึงอ่ะ อ๋อ ต้องวิ่งแล้วก็ <laughs> ตัวมันแบบ มันอ่อนมากเลยอ่ะ หมาหรือแมวเนี่ย ต้องมาอย่างนี้ แล้วก็ส่ง เฮ้ย มันต้องวิ่งด้วยดิ ใช่ไหม มาแล้ว อุ้ย เอาว่าถึง โอเค
You can grab everything in the game. Pick up the green cube thing.
คลิกโดยการที่
Yes, yes, just like that.
ซ้ายนะ ครับ
Now, put the cube thing onto the metal pressure sensor to unlock the door. Chop, chop.
ไปที่เซ็นเซอร์มุมขวา อ๋อ ตรงนี้ ยังไม่ถึง โอเค จับไหม จับไหม <laughs> เขาบอกอีก โอ้ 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 โอ้ย ทำไมมัน ตรงยัง อ๋อ ตรงแล้วประตูมันเปิดอยู่แล้วนี่ ไม่ต้องตรงเป๊ะ
You can throw things far away as well.
ก็ได้
Now pick up the green cube thing again.
อ๋อ อันนี้ขว้างใช่ป่ะ อ๋อ เหมือนกับในจอที่มันขว้างระเบิดหรือขว้างเพื่อนเรานะครับ หรือศัตรูไม่แน่ใจ โอเค
Try throwing the cube across the gap.
ถือมา อ๋อโอเค มุมกล้อง น่าจะค่อนข้างปรับยากอยู่นะ เวลาเราใช้แบบ Q กับ E พวกเนี้ย มันแทบจะมีเกมน้อย น้อยมากเลยนะที่ใช้ปรับมุมกล้องตัว E ตัว Q แต่น่าจะตั้งค่าทีหลังได้นะ ลองโยนไป โอเค แล้วก็ยังไง คือกระโดดไปนู่นเหรอ กระโดดขึ้นกล่อง อ๋อ มันต้องอยู่นั่นนี่ มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย นั้นมุมกล้องมันยากอะ โอ๊ย ยังไง แล้วมันจะโยนไปยังไงอะ เดี๋ยวนะ ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม วิ่งเหรอ วิ่งแล้วก็กระโดด แล้วก็อันนี้ใช่ไหม เอามา ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ ต้องกระโดดด้วยดิ กระโดดได้ แต่กล่องมันจะหนัก อันนี้ก็สมจริงอยู่นะ กล่องหนักเลยกระโดดไม่ขึ้นไง เฮ้ย เดี๋ยว กดวิ่งด้วย ไม่ถึงอ่ะ หรือแค่โยนเฉยๆวะ ยืนกรอบๆด้วยกันแล้วก็หันหน้าไปทางนู้น ไม่ได้ เอ้า หยิบมาได้เลยเหรอ อ๋อ นี่ไงมันให้ชาร์จด้วยนี่ โธ่ เราก็ต้องกระโดดไปทางนู้นใช่ไหม <laughs> มาแล้ว ย่า เอาไหม เอาไหม เฮ้ย อย่าขวางนี่ กองบ้าเอ้ย เอาไหม เอาไหม เออ ส่งของมาไว้ที่เซนเซอร์ เออ
See that punching bag? Time to learn a couple of moves.
อันนี้ คือ
Throw a couple of jabs for a start.
ต่อยนวม <laughs> อ๋อกระสอบทราย5ครั้ง มา หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ ห้าโอเค
Quite a sizable head you've got there. Try some headbutts, why don't you?
Headbutt Headbutt 5ครั้ง เอามี headbutt ด้วยวะ อือ อือ มันต้องยังไงอะ ดู headbutt อย่างเงี้ยเหรอ อือหนึ่งโอ้ต้องจับ แล้วก็ headbutt สองสามสี่โอ้โห
Oops, sorry, forgot to mention, you can get knocked out by your own attacks from time to time.
อ้าว
I won't forget again, I promise.
อ๋อ headbutt มากก็น็อก
Now, try a heavy punch.
อ๋อ while running ต้องวิ่งแล้วก็กดต่อยนะครับ มันจะเป็น heavy punch มาแล้ว ต่อย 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 ต้องต่อยให้โดนด้วยใช่ไหม ต่อย มันไม่โดนอ่ะ ต่อย
Jump and kick.
เออ
Drop kick.
drop kick จำแล้วกระโดดคลิกขวา drop kick อุ้ย พุ่งเลยอ่ะ อันนี้ท่านี้น่าจะได้ใช้บ่อย น่าจะได้ใช้บ่อย กระโด ดเอ
Is it just me, or is there a nice lollipop in the presentation box?
อ นี่ใช่ไหม
Let's break.
ใช่ ไหม
To pick up weapons, you'll need to align your hands with the handle. Pick up the lollipop.
นี่มันเอายังไงเนี่ย อ๋อ นี่ มันต้องต่อยก่อน เออ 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 ต่อย ต่อย มันเอายังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไงได้แล้ว ออกมา ออกมา เออ
Hit the punching bag with the lollipop.
ก็ กระสอบทรายป่ะ เออ
Truly spectacular.
สอง
Now, drop the lollipop and let's move on.
เดี๋ยวนะ โอ้มันต้องเหวี่ยงด้วยใช่ไหม น่าจะช้าอยู่นะ แช่อาวุธ โอเค ผ่าน
You can climb walls too. Climb over this net to get to the next door.
โอเค ต้องโฮสเปซ กระโดดแล้วค่อยโฮใช่ไหม หรือว่ามันยังไม่โดนงี้วะ อ๋อ ต้องกดจับก่อน อ๋อ ต้องกดค้างนี่ อ๋อ โอเค ชิวๆ ครับชิว
People will try to hit you left and right. Luckily,
ๆฮะ
dodge roll can help you avoid them.
Find Nick and to roll
Try to roll across this bridge.
<laughs> อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ กิ้ง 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 อ๋อ กิ้ง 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 เดี๋ยวแล้วกิ้งไปไหนนี่ กิ้งขึ้นข้างบนนู่น โอ้ยกิ้งเป็นหมาเลย เออ ก็หมานี่หว่า เอาให้มันตรงสิ เดี๋ยวนะ กิ้ง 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 โอ้ยผ่านแล้วครับ เป็นท่าจูที่เฮ้ยเอาว่ะสังเวียน
Look how far you've come. I'm proud.
เฮ้ยเอาว่ะ
I truly am. Now, I want you to go down there and beat the crocodile.
เจอกับจระเข้ อุ้ยมึงข้ามเผ่าพันธุ์ มาต่อยกันเลยเนี่ย
Get him off the stage and we will call it a day.
โอ้ยเดี๋ยว เออ มา ต่อย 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 เอาต่อยให้โดน ไปไหน เอาแล้วไปไหน
KO.
โอ้ย
Now, throw him off.
เอ้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวนะ ก็คอยได้ vs นีโม่ นีโม่ อันนี้ชื่อเราเหรอ นีโม่ ต่อย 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 เอาสลบไปเลย อะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาไปก่อนแล้วกัน เคลียร์ไทม์ 10 นาที 10 นาทีแล้ว
Oh, and what should we call you, by the way?
โอเค ใช้นี่นะ ใช้
Fantastic.
เยี่ยมยอดมาก ยังงงๆอยู่เลยนะ อ๋อ มันมีแค่นี้ใช่ไหม แล้วก็ เดี๋ยวเรามาลองเล่นในโหมดออนไลน์ดูแล้วกัน ก็จะมีห้องให้เลือกเล่น อันนี้เขาใส่รหัสใช่ไหม Last Stand เราต้องหาห้องที่ไม่ล็อกอยู่ดูฟิลเตอร์ก่อนแล้วกัน ไม่เอา private โอเค อันนี้ อ๋อ ห้องเต็ม in game อ๋อ อันนี้คืออยู่ในเกมแล้วใช่ป่ะ อ้าว อันนี้คือเด้งหลุดออกมาเหรอ Waiting นี่ไง ไม่มีอ่ะ มันยังเป็น Demo อยู่ซึ่งหาห้องค่อนข้างยาก จะได้เล่นไหมเอ่ย อันนี้อะไรอ่ะ หลีกเลี่ยง Propeller at the tail of the submarine <laughs> อะไรเนี่ย แก๊งหมาแมว อันนี้แมวน้ำใช่ไหม อ๋อ นี่คือให้เลือกตัวเหรอ หรือเราเป็นผู้ดู อ๋อ อันนี้เราดูอยู่นะครับ อ๋อ มันจะเป็นสู้กันเหรอ คือสู้กันแล้วก็เป็นสนามที่แบบ อันนี้คือ <laughs> เอ้า ยัง แล้วไง แล้วตก แล้วตก น้ำไป แล้วสู้กันบนเรือดำน้ำเนี่ยเหรอ เออ เรือดำน้ำประเทศไหนวะเนี่ย <laughs> อ๋อ ที่เขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงหางเรือดำน้ำไว้เพราะแบบนี้เองเหรอ แล้วใครตกน้ำไปแล้ววะ อะไรวะเนี่ย เราดูเขาเล่นก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ยังไง เข้าไปในเรือ เข้าไปได้ด้วยเหรอ อันนี้มีไม้ช็อตยุงด้วย อันนี้ปืน อะไรวะเนี่ย โอ้โห หน้าไม้ อันนี้พูนี่ดิ อ๋อ แล้วไล่กัน มันเหมือนเกม Survivor ใช่ไหม Survivor แบบบนเกาะหรือบนอะไรแบบนี้ ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ แล้วน้ำขึ้นเรื่อยๆ โอเค เอาแล้วตกไปทำไงมันขึ้นมาได้ไหมน่ะ อ๋อ ยังขึ้นได้อยู่ ยังขึ้นได้อยู่ <laughs> หมาตกน้ำ ยังได้อยู่ใช่ไหมเกาะ เราเปลี่ยนมุมกล้องได้ครับ การกด E กด Q แล้วใครจะตกก่อนใช่ไหม อ๋อ เอา จมน้ำไอหมาว่าไง หมา ว่ายไปว่ายไปนู่น ว่ายไปนู่นแล้วน้ำคือเหมือนจริงมากอะ เอา เรียบร้อย-2คือมันมั่วมากเลยนะ เอาจริงอะ คือมันแบบว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เรามีน้ำแข็ง ไฟ เอา ต่อยตรงไงเนี่ย มีปืนยิงน้ำแข็งด้วย แมวน้ำ <laughs> ชุดแมวน้ำแม่งโคตรน่ารัก โอ้โหไอ้นี่รู้แล้วว่า คือจะถ้าเป็นไม่ได้ก็หลีกเลี่ยงการต่อสู้แล้วไปหาที่ปลอดภัยดีกว่าพวกข้างล่าง พวกข้างล่างมันก็จะต่อยกันจนแบบ อุ้ย เอาว่ะ มีคนตกน้ำไปแล้วเอ้ยมีหมาตกน้ำไปแล้ว งูไง <laughs> อันนี้ขึ้นที่สูง ขึ้นที่สูงอย่างเดียวเลย สบายละ อ้าวจมไปละจมไปมากกว่าครึ่งละเหลือแค่ 2-3 คนวะเนี่ย ยังไง ยังไงเอาแมวตกน้ำปิวไหมปิวไหมยังไม่ปิวครับ แล้วนี่แล้วน้ำขึ้นมาเรื่อยๆ น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ จริงๆน้ำมันไม่ได้ขึ้นมาเรื่อยๆหรือว่าคือเรือดำน้ำมันลงไปไม่ใช่เหรอใช่ไหม โอ้แล้วปิวปิวปิว เอ้ากลับเป็นแมวที่ยังอยู่ แมวแมวบกกับแมวน้ำว่าไง แมวบกกำลังจะจมแล้วแต่ฝั่งนู้นไม่จะไม่มีที่เกาะเหมือนกัน เอาแต่ลอยครับลอยไป <laughs> เอาลอยแล้วจับไม่ได้ครับทีนี้เรียบร้อยเกมหรือเปล่าเกมแล้วโอ้โห เกมที่สาม เออสาวก็เหมือนเดิมครับมันก็จะมั่วๆแบบนี้แหละคือ ก็ตัดกำลังให้ได้มากที่สุดแล้วก็ค่อยหา ที่ปลอดภัยอยู่แค่นั้นแหละ แล้วคือมันมั่วมากอะ อะไรวะเนี่ย แข็งไปละ อันนี้ นี่ตัวนาคใช่ไหม แมวน้ำ เอาแล้วมีหมาตกแมวตกน้ำ <laughs> อ๋อ เอาปีนกันใหญ่เลย คราวนี้ไม่ค่อยสู้กันละ <laughs> แต่แมวบกจะไปหาพูนี่ แล้วยังไงแล้วเกิดการเกี่ยวกันขึ้น เกิดการเกี่ยวกันขึ้น <laughs> แล้วแมวบก เรือกำลังลงไปเรื่อยๆแล้วน้ำกำลังจะ ท่วมแล้ว เอ้า แล้วหล่น พูนี่ว่าไงเอาเหลือ4ตัวไม่ใช่3แล้วตกน้ำไปต้องรีบเกาะขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ ต้องรีบเกาะขึ้นมาแล้วมีใครต่อยใครสักคนหนึ่ง ยังไงเอ้าแล้วแมวน้ำ ตกลงไปเกาะไม่ได้ไม่เกาะน่าจะเกาะไม่ได้แล้วหรือเปล่า จมลงไปแล้วครับแล้วเกาะฝั่งนี้เกาะติดไหมยังได้อยู่ ยังได้อยู่โอ้โห อึดจริงๆครับอึดจริงๆครับ ยังเกาะโอ้แล้ว <laughs> แล้วความพยายามสูงมาก ดูแล้วฝั่งนู้นเอ้ยฝั่งนู้นมันจะเป็นเกาะ ลอยผ่านไปนู่นเอ้า อันนี้ก็ลอย เหลือตัวหน้าเอาตัวหน้ามองมา มันต้องให้ใครถึง3ก่อนใช่ไหมมันต้องกี่รอบวะเนี่ยโอ้ ไปเรื่อยๆ จับโยนเฮ้ยเป็ด เพิ่งเห็นเป็ดนั่นเอง <laughs> จับโยน จับโยนลงน้ำ เกาะแล้วเกาะได้ไหม เออ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ขึ้นมาต้องกด spacebar จังหวะนี้กด spacebar ค้างๆแล้วมันจะกระโดดขึ้นมา แต่น้ำรู้สึกว่าน้ำก็จะทำให้มันเกาะยากขึ้นนะ ใช่ไหม เป็นเป็ดอย่ากลัวน้ำดิเป็นเป็ดอ่ะ <laughs> เอาขึ้นได้ไหม ได้ไหมเราไปดูคนอื่นกันว่าเป็นไง อุ้ยมีไฟด้วยอ่ะเดี๋ยวนะ ไอตัวนี้ไอตัวนี้ อุ้ยมีไฟด้วยว่ะ อุ้ยต่อยตายเลยเหรอ หรือว่าแค่สลบ อ๋อแค่สลบ โอ้แล้วไฟลุก ไฟลุกแบบนี้มัน ซันจิปะเนี่ย โอ้ต่อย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  ต่อยเอาแล้วไปไหนเนี่ย งงเอาน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว เอาแล้วโอ้โหเกาะทันไหม เกาะทันไหมครับ คือเหนื่อยแทนอ่ะ เหลือใครอีก อุ้ยเหลือเยอะเลย เหลือ3ตัว คนเล่นเกมหลักๆมันเป็นแบบนี้เหรอ แล้วมันมีแบบอื่นอีก เดี๋ยวขอไปดูว่า มันเป็นยังไง มันน่าจะมีอย่างอื่นนะ แบบยังไง โหมด อ๋อ มันจะมีโหมด last stand ก็คือคนสุดท้ายใช่ไหม มันจะมีโหมด snatch squad อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ snatch squad เหรอ เดี๋ยวลองดูสิ Snatch squad มีแค่ห้องเดียวเอง เอาเป็นว่า เดี๋ยวรอให้มัน คนเยอะกว่านี้หน่อยดีกว่าแล้วค่อยกลับมาเล่นเนาะ รู้สึกว่าแล้วเกมมันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ โอเคครับ แล้ว เจอกันใหม่ ขอบคุณที่รับชมนะครับ